เอาละสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง map ยกพลขึ้นบก Ascension กัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่โซน A กันก่อนเลย ทีมบุกใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ทีมบุกมันก็จะมีเขาเรียกว่าเรือให้มาเทียบท่าใช่ไหมมันก็จะไปได้ 3 ทางนะสำหรับทีมบุก Objective ใช่ไหมถ้าผมวาดไม่ผิดนะ มันจะประมาณนี้ มันจะเลยมา มันลงหลุมได้ เยื้องๆแบบนี้Objective มันจะประมาณนี้ นี่คือ Objective พื้นที่ Objective ที่ต้องบุกยึด ทรัพยากรของทีมบุกก็จะมีฮอนั่นเอง <laughs> ว่างี้แหละทรัพยากรทีมบุก มีฮอกับเรือใช่ไหม สิ่งที่น่าสนใจสำหรับทีมบุกนะ ผมว่านะ คือเรือเนี่ยมันก็ดี เรือถ้าเกิดว่าคนที่ใช้ดีๆหน่อย ใช้เป็นมันก็จะไป เขาเรียกว่า เรือเนี่ยมันเอาไปจ่อที่อ่าวได้นะ ถ้าไม่โดนยิงร่วงอ่ะ ไปจ่อที่อ่าวแล้วมันก็สามารถยิงฟรีได้นั่นเอง
ทำไมเพื่อนไม่เอาเรือจอดฝั่งวะ
ก็กลัวโดนหลอยไง โคตรโกงบอกให้ปืนเรือ
นิ่งที่ไป
สำหรับเรือนะ ทีเนี้ยมันถ้าเรือมันจะเล่นง่ายคือมันจะต้องไปเคลียร์ป้อมปืนของเขาใช่ไหมเนี่ยมันจะต้องไปเคลียร์ป้อมปืนถึงจะเล่นง่ายนะ ไม่งั้นป้อมปืนมันจะยิงเรือทำคะแนนได้สำหรับทีมบุกนะใช้เรือฟาร์มคะแนนได้ไม่จำเป็นต้องลงไปวิ่งให้เขายิงหรอก แล้วป้อมปืนนี้ก็ อันเนี้ยไอ้ป้อมปืนอะไรที่ทีมบุกให้มาก็คือเหมือนเอาไว้สำหรับยิงต้านเขา sniper นั่นเองนะสำหรับผมว่าป้อมปืนอันนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นตัว key มากกว่านะ นี่คือ map มันอัปเดตมานั่นเอง ไอ้ป้อมปืนเนี้ยมันยังจะยิงเข้า objective ง่ายกว่า ถ้าป้อมปืนอันนี้มันหมายถึงว่ามันมีประสิทธิภาพในการบุกมากกว่านั่นเองนะสำหรับที่ลองใช้นะป้อมปืนตัวเนี้ย
อยากได้กล่องกระสุนจังเลยอยากได้C4
โอ้โหเป็นใคร
ทีนี้มาพูดถึงความเก่งของทีมบุกก็จะมีฮอใช่ไหมฮอนี่ถ้าเกิดว่า ถ้าคนขับเก่งๆมันก็คือบอส map นั่นเองนะ ทีนี้แต่ฮอเนี่ยมันฝั่งนู้นมันจะมี AA อ่ะฮอมันต้องเก็บ AA ก่อนกับเก็บพวกไอ้นี่ก่อนนะ ไอ้ปืนท่าอากาศยานของเขาอ่ะ มันต้องเคลียร์มันจะมี2กระบอกนะ สำหรับส่วนแรกมันจะมี2กระบอกถ้าฮอเก็บปืนอากาศยานได้แล้วก็เก็บ AA ได้ฮอมันก็จะเล่นง่ายเองเหมือนจะไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีคนมายิงหรอกครับยิ่งถ้าคนขับฮอเก่งๆนะแม่งหลอยยาก สำหรับทีมบุก ทีนี้ยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นใช้ทั้งสองฝั่งเลย คือเขา sniper อันนี้เขาเรียกว่าเขา sniper คือเขา sniper เนี่ยมันจะยิงฟรีเข้ามาใน A ได้ ส่วนใหญ่เขาก็มาเล่นกันเงี้ยแหละนะ เขาก็จะชอบมาขึ้นโซนนี้ยิง sniper กันยิงเข้า A แต่เขา sniper นี่มันจะยิงดีกว่า มันจะเห็นเยอะกว่ามันจะยิงได้ดีกว่าดังนั้น ทีมบุกกับทีมป้องกันใช่ไหม ทีมป้องกันมันก็ต้องมาสู้กันตรงเขา sniper นี่แหละเพื่อยึดทำเลนะ แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้ไม่ค่อยเขาเรียกว่า ไม่ค่อยแพ้กันหรอกนะ <laughs> มันเป็นพื้นที่เปิดอะถ้าเกิดว่า sniper เยอะเกินไปแหละถึงจะดันไม่เข้า ทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึง ของทีมป้องกันบ้าง ทีมป้องกันมีอะไรน่าสนใจ ทีมป้องกันก็จะดันอันนี้ได้ใช่ไหม กับดันอ้อมอย่างนี้ <coughs> ทีมป้องกันก็จะมีรถ AA รถ AA ที่ไว้สำหรับ ต่อต้านฮอนั่นแหละ ผมเปลี่ยนปากกาผิด เป็นรถ AA ที่ไว้สำหรับยิงฮอนั่นแหละ ใช่ไหมทีมป้องกัน คือถ้าคนที่ขับ AA เนี่ย ต้องรับหน้าที่เขาเรียกว่ารับจบฮอนะ จะเอาไปยิงคนก็ได้ถ้าฮอมันตกตั้งแต่ต้นน่ะถ้าฮอมันไม่เก่งอ่ะเอาไปยิงคนก็ได้แต่ถ้าฮอมันเก่งอ่ะคุณใช้ AA คุณต้องไว้เคาน์เตอร์ฮอไม่งั้นมัน เขาเรียกว่าไม่งั้นมันอยู่คนเดียวนะต้องเอา AA มาเก็บฮอกับปืน AA ก็ด้วย ปืน AA ก็ต้องเอามาใช้นะ ปืน AA เนี่ย เอามาใช้ยิงฮอมันยิงง่ายสุดแล้วอ่ะก็คือมีทั้งรถ AA กับปืน AA ใช่ไหมที่จะเคาน์เตอร์ฮอได้นะ สำหรับตรงนี้เอาละสำหรับ trick ที่น่าสนใจในพื้นที่ A ใช่ไหม trick ที่น่าสนใจในพื้น A ที่ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะ แล้วก็น่าสนใจก็คือปืนเรือ ปืนเรือเนี่ยทำคะแนนง่าย สำหรับคนที่อยู่บนเรือนะโดยไม่โดนยิง เรือมันสแปมยิงคนได้ง่ายกว่าเก็บคะแนนง่ายสำหรับทีมบุกนะ อันนี้ attack ไป แต่ถ้าเป็นสำหรับทีมป้องกันเนี่ย มันมี trick ทำคะแนน 3,000 กว่าคะแนนโดยแบบต้นเกมอยู่นะ สำหรับทีมป้องกันก็คือ เนี่ย คุณเนี่ยจะต้องมาขึ้น ป้อมปืนไอ้2ป้อมนี้ให้มันทัน คือมันมีแค่2กระบอกอะ่ะมันต้องแย่งกันนะไอ้2กระบอกเนี่ย คนที่ขึ้นป้อมปืนพวกเนี้ยคือตอนเราขึ้นเนี่ยเราก็พยายามยิงเรือฝั่งตรงข้ามเขาให้ได้ก่อน มันเรือมันจะได้ตกลำละ700กว่ามั้งดังนั้นเรายิงเรือแค่3ลำเราก็ได้ 2,000 กว่าแล้วยังไม่รวมยิงคนยิงอะไรอีกคือถ้าเราขึ้นป้อมปืนได้เนี่ย 3,000 คะแนนเรามาแน่นอนสำหรับ trick สำหรับโซนป้องกันนะทำคะแนนง่ายๆเลย 3,000 ต้นเกมขึ้นปืนนี้ให้ได้ ทีนี้ ก็มันก็มีคำเตือนอยู่หน่อยนึงคือคนเป็นเพื่อนอย่าแกล้งกันนะ <laughs> คือบางทีมันเหมือนเขาไม่ได้ขึ้นป้อมปืนอ่ะเขาก็ปาสโมกดักเราไม่ให้เราเห็นก็มีนะ ก็รู้แหละกลัวเราได้คะแนนเยอะกว่า <laughs> ต้องได้ป้อมปืนเว้ย เล็งมาแล้วป้อมปืนต้องสู้ สวบเขาให้
อืม ทำไมกูเลือกหมอกูได้เตาอะ
แต่คาปืนก็นิ่งเกิน
ใครมันพ่นควันใส่นี่วะหมอเหรอวะ เกรียนว่ะ
บอกแล้ว
โดนแล้วมึง
ใช่มัน วางยาตี้ตัวเองเหรอวะ
โดนหัวขา
ไม่ได้แต้มมึงก็ไม่ได้แต้ม
โคตรจัง เรือลำนี้มันฝันว่ามันจะ จบป้อมปืนได้ นั่งคิด
โอ้ย ใช่ไหมไม่มีใครมอง
ต้องยิงเรือเล่น ยิงเรือเล่นได้ลำละ750
เอา อูรูลูแม่งยิงตัวเองตายยิงติดบังเกอร์ ตลกว่ะ ทำไมคนมันชอบเล่นลูน่า กูแม่งไม่เห็นชอบเล่นเลย
เฮ้ย มีเครื่องบินมาล่อ
เยอะห้องขวาเข้ามาแล้ว ห้องขวาแตกแล้ว
อันนี้แหละเป็น trick สำหรับด่านนี้นะสำหรับทีมบุกก็คือใช้เรือ ทีมป้องกันก็คือใช้ป้อมปืนเนี่ยทำคะแนนง่ายทีมบุกก็อันนี้มีนี้ด้วยอันนี้ผมตกไปโทษที ทีมบุกก็จะมีนี้อันนี้ก็ยิงได้เหมือนกันถ้าไม่โดนเขาหลอยแตกก่อนนะ ไอ้นี่มันไว้ยิงเนิน sniper ใช่ไหมล่ะมัน ผมว่าผมลองใช้แล้วมันยิงไม่ค่อยโดนไม่ค่อยได้อะไรนะ แต่อันนี้มีประโยชน์ไอ้ป้อมเนี้ยยิงโถมเข้า objective ได้เลย นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับพื้นที่โซน A นะครับ Red Potion รับเติมเกมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force Server Steam สามารถไปใช้บริการกันได้ครับ รับรองถูกกว่าแน่นอน และยังมีอีกหลายเกมให้ใช้บริการตอบเร็วเติมไวทัก Red Potion เอาละครับ ต่อมาเป็นพื้นที่โซน B ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ยโซน B มัน ด้วยเขาเรียกว่าภูมิศาสตร์ของมันภูมิประเทศของมันเนี่ยคือ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเนินหมดเลย เดี๋ยวผมใช้ปากกานี่ก่อน เป็นที่สูงแล้วกัน อันนี้เป็นที่สูงหมดเลย นี่เป็นที่สูงที่สูงที่สูง ตรงนี้ก็เป็นที่สูงเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นที่สูง ส่วน objective ใช่ไหม objective ให้เป็นสีเหลืองแล้วกัน <coughs> objective เป็นที่ต่ำนะ สำหรับโซน B เนี่ย objective จะเป็นที่ต่ำหมดเลย ด่านนี้มันก็เหมือนชิงพื้นที่กันนะ อยู่ที่สูงก็จะได้เปรียบนะ ยิงกดลงมา ด่านนี้ผมว่าคนรู้ทิศกันหมดแล้วแหละ เพราะว่า คนมันเขาเรียกว่า มันพังกำแพงง่ายอะถ้านึกแล้วไม่ออกก็พังกำแพง เพื่อให้เล่นง่ายขึ้น แต่เดี๋ยวนี้คนเขาเริ่มเป็นงานกันแล้วไม่ค่อยแพ้หรอกไอ้ตึกพวกนี้มันพังกำแพงง่าย พังกำแพงแล้วก็ลงบาลาดก็ได้นะ ตึกพังกำแพงได้ ที่น่าสนใจคือเดี๋ยวนี้คนขับฮอมันเก่งไง เดี๋ยวนี้ไอ้คนหลุด เขาเรียกคนหลุดฮอมาโซนเนี้ยเยอะ และเวลามันหลุดมาเนี่ยไอ้ทีมป้องกันแม่งยับเลยถ้าฮอหลุดมา แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ที่น่าสนใจก็คือ มันยังมี AA อยู่นะ ต้องรู้จุดไว้มี AA อยู่2กระบอกไว้สู้ฮอนั่นเองนะสำหรับโซน B ถ้าฮอมันยังรั่วมาถึงจุดนี้นั่นเองนะ ยังมี AA ไว้ช่วยอีก2กระบอกไว้ช่วยยิงฮอนั่นเอง แล้วก็กลยุทธ์ส่วนใหญ่ที่ ทีมบุกเขาใช้ใช่ไหม เขาก็จะใช้รถซิ่ง เขาจะใช้รถซิ่ง ซิ่งมา C2 เลยนี่เป็นยุทธศาสตร์ที่คนส่วนใหญ่ใช้นะ คือ ไอ้ B1 เขาจะปล่อยให้คนมันโดยพื้นฐานคนส่วนใหญ่จะไปกระจุกกันข้างหน้ากับ B1 อยู่แล้วดังนั้นรถซิ่งมันจะชอบมาเนียนเข้า B2 ได้เลย อันนี้ก็ต้องระวังนะ ก็จะถือ rocket หรือเอากับระเบิดวางไว้ก็ได้กันไว้แต่ ยุทธศาสตร์ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันก็คือจะมีรถซิ่งวิ่งเข้า B2 นั่นแหละ ทีนี้ที่น่าสนใจอีกอย่างก็ คือรถเนี่ยมัน สำหรับมือใหม่แล้วกันนะอันเนี้ย ถ้าเกิดว่ารถมันเหลือเนี่ย ตอนเราแพ้พื้นที่อ่ะ เราเอามาขึ้นลิฟต์ตรงนี้ได้ ขึ้นลิฟต์มันก็จะไปส่งไปเข้าไปในโซน C ถัดไปนั่นเองนะ มันเอาขึ้นลิฟต์ตรงนี้ได้ แล้วก็ อีกสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ โซน C ก็คือสำหรับตอนนี้ผมคิดว่าคนหลายคนน่าจะ รู้กันอยู่แล้ว เวลาโซน B ไป C เนี่ย ที่มันจะมี สลิงโยนขึ้นไปใช่ไหมมันจะมีสลิงโยนขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเป็นใหม่ๆนะคนอาจจะไม่รู้ มันจะชอบมี สลิงสวนลงมานั่นเองนะ แต่ผมว่าสมัยนี้คนรู้กันหมดแล้วแหละเพราะน่าจะโดนกันทุกคนแล้ว ทีนี้ต้องเป็นจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะสลิงโหนสวนลงมาเนี่ยทำคะแนนได้ระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน อันนี้สำหรับพื้นที่โซน B นะครับ ต่อมาในพื้นที่โซน C กัน สำหรับโซน C ภาพรวมมันก็คือ การเคาน์เตอร์ไปมานั่นเองนะ ระหว่าง C1 กับ C2 ที่มันจะผัดกันยึดไปมานั่นเอง ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจสำหรับทีมบุกใช่ไหม ทีมบุกเนี่ยมันบุกได้ทั้งหมด 3 ทางนั่นเองนะ ทางนี้ ทางที่ 1อันนี้หน้า C1 ก็อีกทางหนึ่งทางที่ 2 คือส่วนใหญ่ชอบไปกระจุกกันตรงนี้แหละ แล้วมันก็โถมเข้ายากกับเปลืองตัวนะ มันมีอีกทางหนึ่งก็คือ ทางที่ 3 นั่นเอง มันจะต้องขึ้นเขามา แล้วก็วิ่งอ้อมเขามานั่นเองนะ มันก็จะเข้ามาได้ เข้ามาทางด้านหลังนั่นเองสำหรับทางที่ 3 พอทางที่ 3 มันก็จะเลือกได้ว่าเราจะไป C2 หรือเราจะมาตุยหลัง C1 ก็ได้นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับทีมบุกนะ
ไปแล้วไอ้สัสไปแล้ว ลุย สบายแล้วเฮียโล่งทางโล่งมาเร็ว
ไหน
พายิงตูด
เยี่ยโห
แล้ว
นี่โหหน่อย
เกิดกูเกิดกู
กูเคยขึ้นไปแล้วมันติดไอ้นี่ไม่ใช่หรอวะ
มามามา เออมามา
อ้าวเฮ้ยเปมตกเปมตก
เดี๋ยวมันจะมีคนรู้เว้ยรอยิงเลย ตุยซี่หนึ่งนะ ยิงให้หมดดงเลยเชียว
อ๋อมันติดแป๊บเดียวเนี่ยกูว่าแล้วกูวิ่งกูว่าแล้วกูเคยวิ่งแล้วมันติด
เออ
อ๋อมันติดแป๊บเดียวแบบมันทำไม่ดี
นี่แหละ ร้องอ่ะ
ไอ้เชี่ยไม่มี respawn ว่ะทำไงดีวะ
มีสปอน เออเอาไปไปไป
น้ำหมอนำหมอนำ
เอาให้หมดเอาให้หมด
มีเวลาสามตัว
ใจวงกระจายวง ยังไม่รู้มันยังไม่รู้
หมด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  เอาให้หมดเอาว้า
มันไม่รู้มันยังไม่รู้
ต่อมาของทีมป้องกันใช่ไหม สิ่งที่น่าสนใจผมว่ามันจะเป็นเรื่องของ รถซิ่งที่เขาจะใช้เข้ามากับตรงลิฟต์ขึ้น กับตรงลิฟต์นั่นเอง ทีนี้ลิฟต์มันมีเทคนิคก็คือ ลิฟต์มันเป็นเหมือนมันเป็นทางเดี่ยวอะครับเราสามารถเอากับระเบิดไปวางดักไว้ได้นะสำหรับรถถังที่มันออกมาหน้าลิฟต์ มันจะมีเนินที่วางเขาเรียกอับสายตารถถังอยู่ ถ้าเราไปวางตรงเนินเนี่ยรถถังมันจะไม่เห็นกับวางกับระเบิดกันรถซิ่งได้ นี่คือทริคสำหรับทีมป้องกันนะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับโซนนี้ เอาละครับ ต่อมาก็พื้นที่โซนสุดท้ายละโซน D นั่นเองนะ ส่วน Objective มันก็จะประมาณนี้นั่นแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะอยู่ประมาณนี้ กลางๆประมาณนี้ โซนสุดท้าย ส่วนทีมบุกใช่ไหมมาจากทางไหนได้บ้างก็จะมีโหนสลิงขึ้นมานะ ทางนี้ แล้วก็ออกมาจากปากถ้ำทางนี้ รุดทางบุกเขาก็จะมีบุกด้านข้างบนใช่ไหมกับบุกด้านนี้ เดี๋ยวถอยไปก่อนนะ ถอยไปอันหนึ่งกับบุกขึ้นทางนี้ หรือจะวิ่งอ้อมก็ได้นะ ที่จะมีวิ่งอ้อมลานจอดฮอเนี่ย แล้วจะไปมุดใต้ฐานแล้วโผล่มาข้างหลังฐานนี่เองนะที่ส่วนใหญ่เขาบุก แต่ทีนี้พอ patch มันอัปเดตมาเนี่ย ยิง guided missile ใส่ตรงพื้นที่เนี่ย2 เม็ด ตึกมันจะถล่มแล้วลงไปเล่นข้างล่างได้นั่นเองนะ หลังจากตึกถล่มก็จะเข้าโหมด overtime ในส่วนของตรง overtime ตรงนี้แนะนำให้ทีมบุกวางแผนดีๆ เพราะว่าถ้าเราจะแพ้ใช่ไหมเรายิงลูกที่2เนี่ยมันก็เข้า overtime ทันทีนะ ก็สามารถใช้เพื่อยื้อแมตช์ได้
Guided missiles launched. Roger that. Artillery barrage incoming. One. Confirmed hit on the spot. Over. Enemy objective marked. Regroup and take it down. Capture the last sector. We're going to win this.
หลังจากที่ยิง guided missile ไป 2 เม็ดเนี่ย ไอ้ตึกมันจะถล่มแล้ว โซน Objective มันจะต้องไปเล่นชั้นใต้ดินแทน Objective ก็จะไปเล่นใต้ดินแทนประมาณนี้แหละเหมือนเดิมเลยนะ แต่จะไปเล่นใต้ดินแทน ทีนี้ route บุกมันก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะ ทีมบุกมันสามารถเข้าตรงนี้ได้เลย ตรงกลาง พอเข้าตรงกลางไปมันจะแยกไปเป็นซ้ายกับขวาอีกทีหนึ่ง
Roger that. Artillery barrage incoming. We're going to win.
ให้เราวิ่งเลือกวิ่งนะ และทางที่มันยังเหลืออยู่อีกทางหนึ่งก็คือ ไอ้ทางลานจอดฮอเนี่ยแหละที่มันยังเข้าอีกทีหนึ่ง ส่วนตรงนี้มันปิดไปแล้วนะ ไอ้ทางที่เราโผล่ขึ้นมาตรงนี้ปิดไปแล้วทางตอนแรกที่เคยใช้ผมปิดไป และอีกทางที่เหลือมันก็จะเป็นทางนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นเส้นนี้ จะเหลืออีกจุดหนึ่งสำหรับทีมบุก ในทางกลับกันถ้าหากทีมป้องกันเสีย Objective ก็จะต้องมา เกิดข้างนอกและดันกลับเข้าไปข้างในนั่นเองนะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้ผมว่า strategy beacon หรือพวกไอ้ beacon เกิดช่วยได้เยอะนะไม่ให้เพื่อน ต้องวิ่งดันกลับเข้าไปใหม่สำหรับด่าน Ascension ทั้งหมดก็มีเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ